ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมชนะวงศ์นะครับผม ก็ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Tom and Jerry นะครับผม ก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับผมหลังจากที่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไม่ได้เล่นเป็นเวลานานนะ โอเคครับ ผมก็จะลืมอะไรลืมแบบ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะ คือไม่ได้เล่นนานมาก
The cat is on site.
มาเรามาเริ่มกันเลยครับ นี้เราต้องหาอะไรนะ หา หาอะไรนะ หาชีสใช่ไหม ตอนนี้มีชีสหรือเปล่านะ แถวนี้ไม่มีชีสเลยครับ โอเคชีสอะไรอะโอเคครับ ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับผม ใช่ไหม อันนี้เวลาสอดแนมพายอะไรนะ เออ สอดแนมพายครับ โอเค พายค้นพบหมดแล้ว อะไรอ่ะชา
Move out and grab the cheese.
มา เราจะอัพอะไรก่อน อัพก่อนดีไปไหนดี กินนมเพิ่มพลังก่อน โอเค ชีสอยู่ไหนนะ ชีสอยู่ข้างบนแน่ๆเลย เฮ้ย ทำไมมันกระโดดยาก ไปแล้วครับ อ้าว ชีสหาย เราแบกเอง ได้เวลาดันชีสให้เพื่อนล้อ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  <coughs> ล้อแมวไว้นะครับผม เข้ามาหาผมหรือเปล่าวะ ไม่นะ อ๋อ เฮ้ยโอ้โหโหระดับ อิชไปแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through.
ชีสเฮ้ย ชีสอยู่ข้างบนเหรอ อืม โอเค เราสามัคคีกันมาก
A wedge of cheese has been pushed through.
ทำนี่เลยแล้วกัน ไป เราไปช่วยเพื่อนเบอร์หนึ่งดีกว่า โอ้ easy easy อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน ไปเราไปดันชีสเลยเพื่อน เฮ้ย ดันชีสดันชีส ฮึช สาโชกสาโชก เดี๋ยวเราดันช่วยเพื่อน เดี๋ยวเราดันช่วย สาย
More.
ตัวทางออกอยู่ไหนนะ อ๋อ เห็นแล้วละ ชิวๆครับ ทรมานแมวก่อน <laughs> ทรมานแมว easy นี่เนี่ย น้ำยาอะไร น้ำยาอะไร เออฮ่าฮ่า อยู่ไหนเจ้าแมว เจ้าแมวเหมียว เจ้าแมวเหมียว อยู่นิ่งๆสิ เออเออ นี่เนี่ย
You miss me, little mouse?
นี่เนี่ย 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 เฮ้ย ตัวเล็กแล้ว เฮ้ยมัน โอเคครับ easy ครับเกมนี้ เรามาเล่นอีกสักเกมดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมตัดไปอีกเกมนะครับผม โอเคครับ เราก็มาเล่นอีกตาหนึ่ง ตอนนี้เราไปเป็นแมวกันดีกว่านะครับผม ไล่จับหนู โอเคครับ แต่ผมก็จะตัดไปอีกครั้งตอนที่ได้เล่นแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็มาแล้วนะครับผม
A robot mouse is on site.
โอเค นี่ไงเห็นตัวหนึ่งละ
Come chase me, come chase me if you dare.
นี่เหรอ จ้าเบบีเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันชิวยังวะ ตามล่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน เจ้าหนู แกจะไปไหน เฮ้ยมันจู๊ว่ะ ตัวนี้ไล่ตัวที่มี อี เอ็กซ์ พี ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเล่นแมวมันยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน นี่แน่ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ด้านล่างเหรอ โอ้นี่สองเลยเฮ้ยโอ้ โหไม่ทัน
A mouse is on site.
ว่ะ มา โอเคระวางกับดักไว้ ว่ามัน ต้องมาโผล่ที่ห้องนี้แน่นอนนะ ใช่แล้ว
The mice have picked up some cheese.
ใช่แล้ว ใช่ แล้วใช่
The mice have picked up some cheese.
แล้ว เฮ้ยเล่นตัวที่มีชีสดีกว่า ไปไหนไปอุ้ยไม่โดน ไปไหน ไปไหน เฮ้ยเรากลัวเรากลัวโดนเหยียบ
Use your items, everyone.
อ่ะเรียบร้อยแล้วตัวหนึ่งครับ วางกับดักไว้
Use your items, everyone.
ไอ้ เฮ้ยโอ้โห โถ่เอ้ย
They've pushed through a wedge of cheese.
เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันฉลาดว่ะเฮ้ย ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหนไหนไปไหน
A mouse has been eliminated.
เล่นยากแมวเล่นยาก นี่แน่ โดนไปซะ เฮ้ย ไปไหนอีก เจ้าหนู มา เดี๋ยว โอ้ย มันจะโยนใส่ชีสนั่นไงเห็นแล้วตัวหนึ่งครับผม ไปไหน ดักหน้าเลย ไปไหน เราจะไล่ตัวนี้นะครับ ทันไหม อุ้ยนิดเดียว เฮ้ย โอ้โห มันชิง มันเล่นเหลี่ยมว่ะ
A mouse has been eliminated. The mice have picked up some cheese.
เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ก็ easy นะ
Please forgive me, cat.
easy ไปช่วย ไปช่วยตัวด้านล่างหรือเปล่านะ
Here, kitty, kitty.
ไปดูก่อน ตอนนี้อยู่ไหนนะ อีกตัวอยู่ไหน นั่นไง ว่าละ มานี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ ไอตัวนี้มัน ตัวนี้มันเก่งว่ะ นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับ easy ไปไป
A mouse has been eliminated.
อ้าวชนะแล้วครับผม โอเค ก็ชนะนะครับผม อ้อ อ๋อ <laughs> พูดผิด ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะมาเล่นใหม่นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ